Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
แม่กับลูกสาวสองคน ได้เดินทางมาเยี่ยมคุณยายที่ป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัด เพราะมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกแม่ว่า คุณยายป่วยหนัก แม่จึงต้องรีบกลับมาเยี่ยมและดูแลคุณยายที่ต่างจังหวัดโดยด่วน โดยแม่ได้พาลูกสาวสองคนมาด้วย ลูกสาวคนโตเธอมีชื่อว่าสร้อย เป็นคนที่ติดมือถือและหูฟัง และมักจะชอบฟังเพลงเป็นอย่างมาก เพราะเธอกำลังอยู่ในช่วงเป็นวัยรุ่น ส่วนน้องสาวคนเล็กมีชื่อว่าทอง เป็นเด็กนิสัยน่ารัก ร่าเริงสดใส แต่มีนิสัยที่ขี้สงสัย เวลาเธอเจออะไร เธอก็มักจะถามไปเรื่อย จนบางครั้งทำให้พี่สาวของทอง รู้สึกรำคาญน้องสาวของเธอเป็นอย่างมากที่มักถามไม่หยุด เมื่อทั้งสามคน แม่และลูกสาวทั้งสองมาจนถึงบ้านหลังเล็กของคุณยาย ก็พบว่าคุณยายนอนป่วยอยู่ในสภาพตัวซีดเซียว และนอนอยู่ไม่ลุกไปไหน เมื่อแม่เห็นคุณยายก็แทบจะร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึงและความเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกนางเจ้ย แม่ก็แค่ป่วย ตามประสาคนแก่เฉยๆ คุณยายพูดกับคุณแม่ ในขณะที่ตอนนั้นเอง ทองน้องสาวคนเล็กก็ได้กลิ่นเหม็นๆลอยมาจากตัวของคุณยาย ด้วยความขี้สงสัยของเธอ เธอจึงได้ถามกับคุณยายว่า คุณยายคะคุณยาย ทำไมตัวของคุณยายถึงได้เหม็นจังล่ะคะ นี่ทอง เป็นเด็กเป็นเล็ก ทำไมถามอะไรไม่มีมารยาทเลยล่ะลูก หนูขอโทษค่ะคุณแม่ หลังจากนั้นทั้งสองพี่น้องก็ได้เข้าไปนอนพักในห้องว่างที่ไม่มีใครอยู่ โดยพี่สาวคนโตอย่างสร้อย ก็ไม่ได้สนใจกับการมาอยู่ที่นี่เสียเท่าไหร่นัก เพราะเธอก็เอาแต่ใส่หูฟังฟังเพลงเล่นมือถือไม่ได้สนใจอะไรเลย พี่จ๋าพี่จ๋าไปเดินเล่นกันไหม ไม่ไปหรอกมันเย็นแล้วยุงเยอะจะตายแถวเนี่ย ไปเป็นเพื่อนหนูหน่อยสิ หนูอยากไปซื้อขนมกิน พี่จะบอกอะไรเธอให้นะยายทอง แถวนี้นะไม่มีร้านขายขนมหรอก บ้านของคุณยายน่ะอยู่บ้านนอกห่างไกลความเจริญจะตาย เมื่อทองได้ยินพี่สาวพูดดังนั้น เธอก็รู้สึกเบื่อหน่ายเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทองจะตัดสินใจออกจากห้อง เธอกะว่าจะไปเดินสำรวจบ้านคุณยายแทนว่ามีอะไรให้เธอเล่นไหม แต่แล้วเมื่อเธอเดินผ่านห้องของคุณยาย เธอกลับพบว่า คุณยายได้หายไปแล้ว ทองจึงรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าแม่ของเธอบอกว่าคุณยายนอนป่วย ลุกไปไหนไม่ได้ไม่ใช่หรอ แล้วคุณยายจะหายตัวไปไหนกัน ทองจึงได้ตัดสินใจเดินไปบอกแม่ที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวแทน แม่คะแม่คะ คุณยายหายไปจากที่นอนแล้วค่ะแม่ จะเป็นไปได้ยังไง คุณยายของหนูแกมีแรงเดินไปที่ไหนกันล่ะ เพ้อเจ้อนะลูก แต่หนูเห็นคุณยายไม่อยู่ในห้องจริงๆนะคะ แม่คุณยายหายไปแล้วค่ะ แม่ของทองจึงเดินไปดูคุณยายที่ห้อง และก็พบว่า คุณยายยังคงนอนหลับอยู่ที่เดิม แม่จึงได้รู้สึกโมโหทองเป็นอย่างมากที่มาโกหกแม่ แม่จึงได้ดุทองไป ก่อนที่แม่จะกลับไปทำอาหารต่อ ทองจึงได้ซึมไปเลย พังยังคงข้องใจอยู่เช่นเดิมว่า คุณยายของเธอต้องมีอะไรบางอย่างแปลกๆแน่ๆ นี่เป็นอะไรไป โดนแม่บ่นอะไรมาอีกล่ะ ทำหน้ามุ่ยเชียวนะยายทอง ก็หนูเห็นคุณยายหายไปจากที่นอนนะสิพี่ แต่พอหนูไปเรียกแม่มาดู คุณยายดันนอนป่วยอยู่ที่เดิม พี่ว่ามันไม่แปลกหรอ นี่แกคิดมากไปหรือเปล่ายายทอง พี่ว่านะ แกน่าจะตาฝาดไปเองมากกว่า ยายนอนเดี้ยงอยู่แบบนั้น จะลุกไปไหนได้ล่ะจริงไหม เมื่อได้ยินพี่สาวพูดดังนั้น ทองจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ และในค่ำคืนนั้นเมื่อกินข้าวเสร็จเรียบร้อย ทองเธอก็ได้ลงไปอาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นล่างที่อยู่แยกออกมาจากตัวบ้าน และในระหว่างที่ทองเธออาบน้ำเสร็จ และกำลังจะเดินออกมาจากห้องน้ำ ทองก็ได้ยินเสียงแปลกๆบางอย่างอยู่นอกห้องน้ำ ก่อนที่พอทองเธอแง้มประตูเปิดออกมาดูนิดๆ ก่อนที่เธอจะพบว่าคุณยายกำลังเดินทำอะไรบางอย่างอยู่ใต้ตัวบ้าน ด้วยท่าทางแปลกๆ ทองเธอมองดูอย่างนั้น และเธอก็รอให้คุณยายเดินหายไป ก่อนที่เธอจะออกมาจากห้องน้ำ และทองก็ได้รีบวิ่งขึ้นบ้านไปทันที และเมื่อพี่สาวเห็นว่าทองเธอวิ่งหน้าตื่นมา จึงได้ลองถามน้องสาวดูว่าเป็นอะไรไป นี่เป็นอะไรอีก ทำไมวิ่งหน้าตื่นมาเชียว พี่หนูว่ายายต้องมีอะไรแปลกๆจริงๆนะ แปลกยังไงของแกยายทอง ก็คุณยายดูไม่เหมือนคนเลยอะพี่ นี่แกจะบ้าเหรอยายทอง อย่าไปพูดให้แม่ได้ยินเชียวนะ เดี๋ยวแกจะโดนแม่สวดยับเอา ทองเธอจึงได้เงียบไปและยังคงแอบเก็บความสงสัยเรื่องของคุณยายของเธอเอาไว้ในใจ และในคืนนั้นเองเมื่อสองพี่น้องนอนหลับกันอยู่ หมาก็เกิดเห่าหอนกันละงมจนดูน่ากลัวมาก ทำให้ทองเธอตื่นขึ้นมาและเกิดปวดฉี่ เธอจึงได้ปลุกพี่สาวของเธอไปด้วย เพราะห้องน้ำมันอยู่ข้างล่างบ้าน ไปคนเดียวตอนดึกแบบนี้ก็ดูจะน่ากลัวเกินไป สร้อยพี่สาวของเธอแม้จะรู้สึกง่วงและขี้เกียจ แต่เธอก็ลุกพาน้องสาวลงไปเข้าห้องน้ำเหมือนเดิม และในระหว่างที่กำลังรอน้องสาวเข้าห้องน้ำอยู่สร้อยเธอก็ได้เห็นใครบางคนกำลังทำอะไรอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ก่อนที่พอสร้อยเธอดูดีๆ เธอจะพบว่าคุณยายของเธอกำลังจับไก่สดๆกินอยู่ และเมื่อทองเดินออกมาจากห้องน้ำก็เห็นว่าพี่สาวของตนดูหน้าซีดผิดปกติ นี่พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอกปะเรารีบขึ้นบ้านกันเถอะ เมื่อทั้งสองคนขึ้นบ้านไป ทองคนน้องก็ได้สังเกตเห็นว่าคุณยายไม่ได้นอนอยู่ในห้องอีกแล้ว เธอจึงได้สะกิดบอกพี่สาวดู พี่พี่เห็นไหมแบบที่หนูบอกไหมล่ะ คุณยายหายไปอีกแล้ว เออ รู้แล้ว รีบเข้าห้องไปนอนกันเถอะ พี่สาวพูด ก่อนที่จะรีบเข้าห้องนอน แต่แท้จริงแล้วสร้อยคนพี่เธอกลับนอนไม่หลับเลยเพราะเอาแต่คิดเรื่องของคุณยาย พางคิดว่าคุณยายต้องเป็นผีปอบแน่ๆ และถ้านำเรื่องนี้ไปบอกแม่ แม่จะเชื่อเธอไหมนะ ในระหว่างที่สร้อยเธอกำลังคิดอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงกุกกักที่บริเวณหน้าต่างห้องนอนที่เธอนอนอยู่ จนทำให้สร้อยเธอรู้สึกตกใจสุดขีด เธอเลยหันมองเหลือบไปทางหน้าต่าง และสิ่งที่เธอพบก็ทำให้เธอตกใจถึงขีดสุด เมื่อสร้อยพบกับปอบคุณยายกำลังไต่หน้าต่างมาส่องดูหน้าเธอกับน้องสาวที่กำลังนอนอยู่ คุณยายนั้นดูน่ากลัวมาก แน่นอนว่าสร้อยเธอตกใจสุดขีดจนขีดร้องออกมาเสียงดังกับภาพตรงหน้าที่เธอเห็น จนทองน้องสาวได้ตื่นขึ้นมาดูพี่สาวรวมถึงแม่ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นสร้อยจึงได้เล่าสิ่งที่เธอเห็นให้กับแม่ฟัง แต่ก็ดูแม่จะไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่สร้อยเล่าสักเท่าไหร่ เพราะเธอก็ยังเห็นคุณยายนอนนิ่งอยู่บนที่นอน แม่จึงได้บอกให้สร้อยหยุดฟุ้งซ่านและไปนอนได้แล้ว แน่ล่ะ เจอแบบนี้เข้าไป ใครจะไปนอนหลับกันล่ะ ในคืนนั้นสร้อยและทองจึงนั่งคุยกันทั้งคืน ด้วยความรู้สึกกลัวและนอนไม่หลับเลย แต่แล้วในเช้าวันต่อมา แม่ก็ได้ร้องไห้เสียงใจ และบอกกับทองและสร้อยว่าคุณยายได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยอาการป่วยของแกทำให้คุณยายนอนไหลตาย นี่แม่ก็เพิ่งมารู้ในเช้าวันต่อมา แต่แน่นอนว่าสำหรับสร้อยคนพี่แล้ว เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เธอหลอนไปเองแน่ๆ และเธอก็มั่นใจว่า คุณยายจะต้องเป็นผีปอบแน่นอน รวมถึงทอง น้องของเธอเองก็เชื่อในสิ่งที่พี่ของเธอเล่าเช่นกัน เพราะคุณยายมีพฤติกรรมแปลกๆจริงๆ ก่อนที่แกจะเสียชีวิตไป และนี่ก็คือเรื่องราวแปลกๆของคุณยายที่สองพี่น้องได้พบเจอที่บ้านของคุณยาย แล้วพวกคุณล่ะคะ เวลาที่ไปบ้านของคุณตาคุณยาย เคยพบเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า ถ้าเคยพบเจอก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าเรื่องให้พี่ฟังที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ